ก็บอกว่าดอกส้มสีทองภาค 3จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นพี่โป๊ปในแบบว่าดอกส้มสีทองไหม
จะกลับมา อ๋อ นัดใช่ไหมฮะก็ จริงๆผมก็ได้ยินข่าวลือมาว่าเขาจะทำนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำจริงหรือเปล่านะทางพี่หน่องก็ ก็ไม่ได้พูดอะไรกับผมนะว่าจะทำหรือไม่ทำครับผม
แล้วทางผู้ใหญ่ได้มีการพูดคุยหรือว่าแบบว่าได้ติดต่อแบบมาคร่าวๆบ้างไหมครับแบบว่า
ไม่มีเลยครับ
เออแบบจองคิวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีจองคิวเรื่องดอกส้มเลยครับ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเขียนบทประพันธ์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่แน่ชัด
แต่ถ้ามีโปรเจกต์จะมีตอนต้นสามจริงๆนี่เราโอเคไหมถ้าเขาติดต่อมาให้เรา
โอ้โอเคแน่นอนครับเพราะเป็นเรื่องที่ ทำให้ผมเป็นคนที่รู้จักยังไงก็ต้องให้พี่หน่องเขาครับ <laughs> ครับผม
แต่บทบาทในครั้งนี้มันเห็นว่าพี่หน่องเขาจะทำให้ดูแบบเข้มข้นมากเลยแล้วก็จะแบบว่าเล่นนักแสดงเก่าๆกลับมาเห็นพี่หน่องก็บอกว่าจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ ดีครับก็คิดว่า ถ้าเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็ มืออาชีพก็ดีครับทำให้เรื่องมันเข้มข้นมากขึ้นก็ผมก็โอเคนะครับ
แต่ในภาคสองของพี่โป๊ปนี่ก็เป็นตัวดำเนินเรื่องเหมือนกันแล้วภาคสามจะได้เห็นหน้าอะไรอย่างงี้ไหม คาดว่าจะได้เห็นไหม
ก็ คิดว่าถ้าเขาเขียนจริงๆก็คงจะมีนัดกลับมานะครับคิดว่าเขาก็คงจะเขียนให้นัดกลับมามั้ง <laughs> ครับอันนี้
โดยส่วนตัวก็อยากเล่นด้วยใช่ไหมคะ
อยากเล่นครับอยากเล่นครับก็ เล่นแล้วมีคนรู้จักเรื่องนี้นะก็คิดว่าถ้าเป็นภาคสามก็คง ยินดีรับเล่นนะครับถ้ามีทำจริงๆนะครับ
อ่ะดอกส้มสีทองไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยมีละครติดต่อจะได้เห็นหน้าพี่โป๊ปในหน้าจอแบบละครอะไร
ก็น่าจะมีแน่นอนครับผมปีเนี้ยฮะก็
อ่ะมีอะไรครแบบติดต่อมาบ้างไหมครับ
มีครับมีละครติดต่อมาก็อาจจะได้เห็นเรื่องอื่นๆบ้าง
เป็นอะไรพอจะบอกได้ไหม
ยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเผื่อผิดพลาดอีก
อ๋อ
นะฮะ
แต่ว่ามันยังไม่ลงตัวหรืออะไร
ใช่มันยังถ้าเรายังไม่เปิดกล้องบวงสรวงก็ รอตรงนั้นดีกว่าครับ
จะฉีกแนวไปกับที่เคยเล่นมา
ไม่น่าจะฉีกแนวก็น่าจะใกล้ๆใกล้ๆเคียงอันเดิม
จะได้เป็นพระเอกเต็มตัวหรือเปล่าเรื่องล่าสุด
อันนั้นต้องรอดูว่าใช่หรือเปล่าอ่า
เออ ก็เห็นวิ่งไปก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ วิงก็ออกจะแนวตลกนิดนึง
ถ้าขอถามเห็นว่าพี่โป๊ปไปจีบ จุ้มจิ้มปะชื่ออะไรที่เล่นต้มยำน้ำซิ่งเรื่องนี้ยังไงครับ
อ๋อ ครับ จุ้มจิ้มกับจุ้มจิ้มเนี่ยรู้จักกันที่บอสคลาส ไม่ได้จีบครับก็เราก็คุยกันแล้วก็พอดีน้องเขาจะชวนไปอีเวนท์ที่หาดใหญ่ที่ห้างเขาอะครับก็เลยคุยกันประมาณนั้นแล้วก็ไปทำบุญกับ พี่หน่องอะไรเงี้ยประมาณนั้นเท่านั้นเองครับ
แล้วทำไมมีข่าวแบบว่าเราสนิทสนมกันแบบว่ามากกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้
จริงๆผมก็คุยกับหนูนาคุยกับใครก็เป็นข่าวหมดนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละจริงๆไม่มีอะไรหรอก
กับจุ้มจิ้มเขาก็โสดอยู่นะครับแบบว่าเราก็โสดอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีแบบว่าพัฒนาอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อ๋อ ไม่หรอกครับไม่พัฒนาหรอกครับแต่ที่ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยครับก็แค่เจอกันแค่ ที่ไปทำบุญแล้วก็ที่บอสคลาสเท่านั้นเองครับ
มีแบบว่าสนิทสนมกันคุยกัน
ก็มีคุยกันเวลาเจอกันเฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็น จะคบกันอะไรไม่มี
ดูเหมือนเราคุยกับใครเราก็จะโดนจับคู่ตลอด
ใช่ใช่ครับก็คุยกับใครก็ โดนจับคู่ไปก็สนุกดี
ทำไมถึงติดอยู่กับความโสดนะคะแบบไม่อยากมี
อยากมีแฟนนะแต่ว่ามันเราก็หาคนที่ถูกใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เจอหรือเปล่า
ก็ต้องเลือกนิดนึงแล้วเราก็ต้องการผู้หญิงที่ดีๆมาแบบมาคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
สเปคมันเป็นแบบไหนคะ
ชอบผู้หญิงที่จริงใจกับเราอะฮะไม่โกหกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แบบคุยกันรู้เรื่องแบบสนใจ ธรรมะธรรมโมอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเท่านั้นนะฮะ
เป็นเพราะพี่โป๊ปแบบว่าเนื้อหอมหรือเปล่าแบบมันเลยไม่มีสาวๆเข้ามาคุยอะไรอย่างนี้แบบไม่กล้าคิดว่ามีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้เออ
อัธยาศัยดี <laughs> ชีวิตไม่ค่อยเจอใครเลยนะไม่ค่อยเจอคนข้างนอก ก็จะเจอแต่นักข่าวแล้วก็คนจัดงาน <laughs> คนจัดงานแล้วก็ <laughs> แล้วก็ที่พี่ที่กองอะไรอย่างเงี้ยเจอเท่านี้จริงๆอะไม่รู้จะเจอใครแล้วเจอแต่ ลิต้าหนูนาอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้จีบกันอยู่แล้วแล้วเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อายังสัมพันธ์กับจุ้มจิ้มปิดท้ายเลยว่าเป็นเพื่อนกันหรือ
เป็นเพื่อนกับจุ้มจิ้มครับเป็นพี่เป็นน้องกัน
เออ หัวใจเรายังว่าง
หัวใจยังว่างครับใครจะจับจองก็ได้อยู่